ทศชาติชาดก เรื่อง มหาพรหมนารทะ ผู้ยิ่งด้วยอุเบกขาบารมี ตอนที่สิบสี่ ครั้นคุณาชีวกะ ได้แสดงความโง่อันบริสุทธิ์จบลง ทำให้พระเจ้าอังคติราช มีพระราชหฤทัยคล้อยตาม ในคำกล่าวของคุณาชีวกะมากขึ้น ซึ่งความจริงแล้ว สิ่งที่คุณาชีวกะกล่าวออกมา ก็คล้ายๆแนวคิดของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน มองเหตุมองผลในชาตินี้เพียงชาติเดียว หาได้มองเลยต่อไป ถึงเหตุผลข้ามภพข้ามชาติ จึงเกิดแนวคิดว่า ทำดีได้ดีน่ะมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีสิมีถมไป คนที่ประพฤติชั่วเป็นปกติ แต่กลับได้ดีน่ะ ตรงข้ามคนที่ประพฤติดีเป็นปกติ แต่กลับประสบทุกข์ภัยต่างๆนานา ฝ่ายอลาตะเสนาบดี ผู้พร้อมจะเชื่ออยู่แล้ว พอได้ฟังคำของคุณาชีวกะ ก็หลงเชื่ออย่างสนิทใจ รีบกล่าวสนับสนุนว่า ข้าพเจ้าน่ะ เห็นด้วยกับคำพูดของท่านอาจารย์ เพราะข้าพเจ้าระลึกชาติของตนเองได้ชาติหนึ่ง คือในชาติก่อนน่ะ ข้าพเจ้าเกิดในเมืองพาราณสีที่มั่งคั่ง เคยเป็นคนใจบาป เป็นนายพรานฆ่าโคขายชื่อว่า ปิงคละ ได้ทำบาปกรรมเอาไว้มาก ได้ฆ่าสัตว์เป็นจำนวนมาก มีกระบือ สุกร และแพะเป็นต้น เพื่อส่งขายเป็นประจำ ครั้นจุติจากชาตินั้นแล้ว ก็มาเกิดในตระกูลเสนาบดี มียศศักดิ์จนถึงวันนี้นะ ไม่เห็นต้องตกนรกเลย หากบาปมีจริงเนี่ย ข้าพเจ้าก็คงต้องตกนรกหมกไหม้ไปแล้ว นี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า บาปที่ข้าพเจ้าทำเอาไว้ไม่มีผลอย่างแน่นอน สิ้นเสียงอลาตะเสนาบดี เสียงสะอึกสะอื้นร้องไห้ประหนึ่งจะขาดใจ ก็ดังขึ้นแทนในที่นั้น น้ำตาของบุรุษหนุ่มเข็นใจแห่งมิถิลานคร ได้ไหลนองอาบทั้งสองแก้ม เขาเป็นเพียงทาสรับใช้อยู่ในสำนักของคุณาชีวกะ นามว่า วีชกะ พระราชาได้สดับเสียงร่ำไห้เช่นนั้น ก็เกิดความสงสัยยิ่งนัก จึงตรัสถามนายวีชกะนั้นว่า สหายเอ๋ย เจ้าน่ะ ร้องไห้ทำไมล่ะ เจ้าได้ฟังได้เห็นอะไรมา หรือเจ้าได้รับทุกขเวทนาอะไร จงบอกมาให้เราทราบเถิด เมื่อถูกพระราชาตรัสถาม บุรุษเข็นใจก็กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์น่ะ ก็สามารถระลึกชาติได้เช่นกันพระเจ้าค่ะ แต่ยิ่งระลึกได้เนี่ย ข้าพระองค์ก็ยิ่งเจ็บปวดรวดร้าวชอกช้ำระกำใจ บุรุษเข็นใจ กล่าวออกไปอย่างสุดแสนสะเทือนใจทั้งน้ำตา เขาได้กล่าวต่อไปอย่างสะอึกสะอื้นว่า แม้กระทั่งบัดนี้น่ะ ข้าพระองค์เองก็ยังระลึกถึงความสุขสบายในชาติก่อนได้ดี คือในชาติก่อนน่ะ ข้าพระองค์เกิดเป็นเศรษฐี มีสมบัติแปดสิบโกฏ อยู่ในเมืองสาเกต ดำรงมั่นอยู่ในศีลห้ามาตลอด ยินดีในการบริจาคทาน ประกอบแต่สัมมาอาชีวะ สั่งสมแต่บุญกุศลตลอดชีวิต ในชาตินั้น ข้าพระองค์นึกถึงบาปไม่ออกเลย แต่เมื่อข้าพระองค์จุติจากชาตินั้นแล้วเนี่ย แทนที่จะได้ไปเกิดในตระกูลเศรษฐี มีความสุขสะดวกสบายยิ่งขึ้นไปนะ กลับต้องมาเกิดเป็นลูกของนางทาสกุมพทาสี หญิงขัดสนในมิถิลานครนี้นะ เป็นคนจนอนาถา เกิดมาตกต่ำยากเข็ญ นี่ถ้าบุญมีจริงเนี่ย ทำไมข้าพระองค์ต้องเป็นเช่นนี้ล่ะ ทำไมไม่ไปเกิดในวรรณะที่ดีล่ะพระเจ้าค่ะ แต่เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนนี้น่ะ ข้าพระองค์ไม่รู้ว่าบุญบาปไม่มีจริง กฎแห่งกรรมไม่มีจริง ดังนั้น ข้าพระองค์ ถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ล่ะ บุรุษเข็นใจ กล่าวอย่างสะอึกสะอื้นมาถึงตรงนี้ ก็กล่าวต่อไปไม่ได้ น้ำตาเขาไหลอาบแก้มอย่างไม่หยุดยั้ง เขาทั้งน้อยใจและเสียใจเป็นที่สุด เมื่อเข้าใจผิดอย่างแรงไปว่า ผลบุญที่ทำมาน่ะ ไม่เคยช่วยเขาเลย พระเจ้าอังคติราช ทรงเห็นใจบุรุษเข็นใจยิ่งนัก ทรงปล่อยให้เขาร้องไห้อยู่สักพัก แล้วทรงกล่าวถามต่อไปว่า สหายวีชกะเอ๋ย ท่านพูดมาถึงว่า เมื่อก่อนน่ะ ท่านไม่รู้ว่ากฎแห่งกรรมไม่มีจริง แล้วต่อจากนั้นเป็นอย่างไรหรือ ท่านจงเล่าต่อไปเถิด วีชกะ ร้องไห้จนคลายความเศร้าโศกลงบ้างแล้ว เขาก็เริ่มกล่าวต่อไปว่า ดังนั้นน่ะ ถึงแม้จะเกิดมายากจนอย่างนี้ ข้าพระองค์ก็ยังประพฤติชอบ ทำแต่ความดี ได้ให้อาหารถึงครึ่งหนึ่งแก่ผู้ที่ปรารถนา ได้รักษาอุโบสถศีลในวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเป็นประจำมิได้ขาดเลย แต่สิ่งที่ข้าพระองค์ได้รับน่ะ กลับมีแต่ความเป็นอยู่ที่รันทดยากจนข้นแค้น ผู้คนก็ดูหมิ่นเหยียดหยาม ถึงต้องมาอาศัยรับใช้ท่านนักบวชคุณาชีวกะในบัดนี้ กรรมทั้งปวงที่ข้าพระองค์ประพฤติดีแล้วนั้นน่ะ ไม่เห็นเคยช่วยอะไรข้าพระองค์เลย ศีลนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นจะไร้ประโยชน์ เหมือนอย่างที่ท่านอลาตะเสนาบดีกล่าวเอาไว้น่ะ ข้าพระองค์ พบแต่ความปราชัย เหมือนนักกีฬาที่ฝึกซ้อมมาดีแล้วนี่ แต่ยังต้องพ่ายแพ้ต่อคู่แข่งทุกครั้ง ส่วนท่านเสนาบดีน่ะ ย่อมกำเอาแต่ชัยชนะไว้ ประดุจนักเลงผู้ชำนาญการพนันฉะนั้น ข้าพระองค์ ไม่เห็นประตูแห่งสุคติเลย ข้าพระองค์ร้องไห้เศร้าใจ เพราะสงสารตัวเองที่ทำความดีมาตลอด แต่ความดีที่ทำเอาไว้นั้นน่ะ กลับไม่ส่งผลเลย สิ้นเสียงนายวีชกะแล้ว